สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vazup กันอีกครั้งนึงด้วยนะครับ ในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนะครับไปพูดถึงเรื่องราวกับตัวละครที่น่าสนใจจาก Predator Badlands กัน กับตัวละครที่มีชื่อว่า Dek ครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู Predator Badlands และกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดูดีไหม คุณมาฟังคลิปนี้เลยครับ และคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่า คุณควรจะต้องไปดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่าครับ <coughs> ขออนุญาตเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่น่าสนใจของเรานะครับ ผมอยากจะเล่าประสบการณ์นิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสดูเลยครับ บอกตามตรงเลยครับว่าของเขาโคตรดีจริงๆครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับ จะเป็นยังไงครับ ถ้าเรามองจอแล้วรู้สึกว่ามันเต็มตาแบบสุดๆไปเลย ด้วยขนาดที่แบบเบิ่มๆกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศาที่สายตาเราสามารถสาดส่องไปถึง และที่ผมกำลังพูดถึงนี่อยู่ก็คือโรงภาพยนตร์แบบ ScreenX แน่นอนครับ มันจะทำให้ทุกๆคนนะครับ ได้สัมผัสมากยิ่งกว่าที่ทุกคนเคยสัมผัส คุณจะรู้สึกว่าหนังเนี่ยกำลังโอบกอดเราอยู่เต็มตัวเลยฮะ แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนตัวของคุณเองนะครับกำลังหลุดเข้าไปในหนังเรื่องนั้นเลย คำถามง่ายๆครับ แล้วมันจะชัดไหม แน่นอนครับว่าสำหรับใครที่กำลังไปดูก็ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่ามันมีสามจอตรงซ้ายขวา แล้วมันจะชัดได้ยังไง คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเขายัดเครื่องฉายไปตั้งเก้าตัวยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้คุณตัดสินได้เลยครับ สำหรับใครที่กำลังกลัวอยู่ว่ามันจะชัดไหมอ่ะ <laughs> ชัดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์พวกนี้นี่แหละครับ มาฝากให้เพื่อนๆดูสำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่เคยแนะนำเลยครับ ว่าคุณต้องไปดู ยิ่งคุณดูหนังเรื่อง Predator Badlands นี่นะ โอ้โห ไม่อยากจะพูด แต่ต้องพูด <laughs> เพราะว่ามันแบบมันโอบกอดตัวเราไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยยิ่งรู้สึกและสัมผัสถึงความสนุกของหนังเรื่องนี้มากขึ้นเข้าไปอีก แบบถึงกึ่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปดูให้ได้นะฮะ กลับมาที่เนื้อหาของเรากันเลยดีกว่าครับ ลืมภาพเก่าๆที่มนุษย์เป็นตัวเอกผู้หนีตายจากผู้ล่าจากต่างดาวไปได้เลยครับ เพราะว่า Predator Badlands ในภาคนี้นั้นกำลังทำในสิ่งที่หนัง Predator ไม่เคยทำมาก่อนครับ Predator Badlands ในภาคนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ในแฟรนไชส์นี้ ที่ตัวละครเอกนั้นจะเป็นเผ่า Yautja หรือ Predator นั่นเอง เราจะไม่ได้รับชมเรื่องราวผ่านมนุษย์นะครับ แต่เราจะติดตามเส้นทางของ Predator ตัวนี้ที่ต้องเอาชีวิตรอด และกลายเป็นผู้ถูกล่า มันไม่ใช่เป็นการแค่เปลี่ยนตัวเอกนะครับ แต่มันเปลี่ยนทั้งแนวเลยครับ จาก Action Horror ที่เราเคยดูมาก่อนเลยนะครับ หลังจากนี้ไปมันจะกลายเป็น Sci-Fi Survival Adventure เลยก็ได้ ที่มันจะมีเรื่องราวของดราม่าแล้วก็การเติบโตเข้ามาด้วย และนี่คือเหตุผลข้อแรกที่ทำให้ Badlands เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ สิ่งที่ผมบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือตัวละครเอกอย่าง Dek ครับ ตัวละครตัวนี้นะครับไม่ใช่ Jungle Hunter ที่บึกบึนไม่ใช่ City Hunter ที่มากไปด้วยประสบการณ์ แต่เขาคือ Young Yautja ครับ ซึ่งเปรียบเทียบได้เลยว่าเป็นเหมือนกับวัยรุ่นนั่นเอง แต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเขาครับ ตัวละครตัวนี้ถูกกล่าวไว้ว่าเป็นตัวละครที่มีตัวเล็กผอมเพรียวและดูเด็ก เขามีผิวที่สีเข้ม แต่ที่พีคไปมากกว่านั้นก็คือตัวละครตัวนี้ครับถูกบูลลี่ในเผ่าพันธุ์ตัวเอง ว่าตัวของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นพวก underdog เป็นมวยรองไงครับ คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าคุณกลายเป็นพวกที่แบบว่าเป็นพวกไม่เอาไหน เป็นพวกตัวเล็กในขณะที่เผ่าพันธุ์ของตนเองเป็นพวกบูชาความแข็งแกร่งและความโหดเหี้ยม นั่นแหละครับ จึงทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าสนใจ ผู้กำกับเองนะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์มาว่าเขาเบื่อแนวคิดที่ว่า Alien เผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ยต้องหน้าคล้ายกัน เขาก็เลยอยากจะให้ Dek เนี่ยดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แสดงออกทางสีหน้าได้มากขึ้น ก็เพื่อเป้าหมายเดียวแหละครับ นั่นก็คือการทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นอกเห็นใจตัวละครตัวนี้มากยิ่งขึ้น แต่จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้จริงๆ อาจเริ่มต้นมาจากดราม่าก็ได้นะครับ ต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดมาจากพ่อของเขาเองครับ ตัวพ่อของ Dek นั้นถูกขนานนามว่าเป็น Apex Predator ผู้นำสูงสุดของเผ่าพันธุ์ นั่นแหละครับ จึงกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้ค่อนข้างที่จะไม่อบอุ่นเอาซะเลย ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ เขาได้บอกว่าพ่อของตัวของ Dek เนี่ยต้องการให้ Dek ตายครับ และนี่ก็ไม่ใช่การสั่งสอนลูกของเขาธรรมดาด้วย แต่เปรียบเสมือนกับเป็นการขับไล่เพราะ Dek เนี่ยถูกมองว่าเป็นตาบาปของครอบครัวนักรบ แต่เรื่องราวมันจะเข้มข้นมากแค่ไหน ก็ต้องเข้าไปดูเองนะครับ และที่แน่นอนเลยครับว่าในภาคนี้ Predator นั้นไม่ได้มาล่าเพื่อถ้วยรางวัลครับ แต่เขาล่าเพื่อพิสูจน์ตนเองและไถ่บาปความอับอายของตนเอง นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายครับ และเป้าหมายการต่อสู้ของเขาในครั้งนี้ก็คือคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งคือสัตว์ร้ายที่ถูกขนานนามว่าฆ่าไม่ตาย และนั่นแหละครับ จึงทำให้เรื่องราวของ Predator Badlands เรื่องนี้น่าสนใจมากขึ้นเข้าไปอีกครับสำหรับใครนะครับที่กำลังคิดว่า Predator Badlands เนี่ยน่าดูไหมโอ้โห ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วครับ มันก็ต้องน่าดูอยู่แล้วครับ ผมไปดูมาผมยังรู้สึกได้เลยว่า โอ้โห แม่งโคตรมัน และเจอ ScreenXTH เข้าไปอีกนะ <laughs> เต็มเหนียวครับ และเป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ Dek กันในวันนี้ แน่นอนครับว่าที่เราเล่าๆมาเนี่ยเป็นเรื่องราวแบบคร่าวๆเท่านั้น เพื่อจะให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไปดูหนังเรื่องราวเกี่ยวกับ Predator Badlands กันว่าทุกคนเนี่ยจะได้เจอกับอะไรนะฮะ แน่นอนครับในคลิปคลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างมากนะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ